เริ่มปล่อยตัวครับของ feelfree
พานิชกุล หมายเลขยี่สิบหก คุณสมัชชา
นะฮะ
สาย
วันที่สิบเอ็ด
แสงจันทร์หมายเลขยี่สิบเจ็ด
กุมภานะครับ
คุณยุทธนา
เริ่มลงทะเบียนกันครับ
ธีระนันทราพร
ครับจะเริ่มปล่อยตัวแล้วครับนำเรือคายักต่างๆนะฮะ มาจัดเรียงนะครับ นี่นะครับอันนี้ของผมนะครับพิชิต อันนี้ของเพื่อนคุณโล นะครับ ยาวครับเจ็ดสิบเอ็ดลำทั้งหมด ครับ
กล่องบ้างครับ
นักกีฬาเตรียมตัวปล่อยตัวครับ
มีใครยังไม่ได้เข้ากล่องอ้าวนะเข้ากล่องกับน้ำนะครับ นี่นะครับตรงนี้ครับนักกีฬา นะครับสำหรับนักกีฬาเท่านั้นก่อนนะครับ
ครับ
ผู้ติดตามเดี๋ยวเรามีมื้อเที่ยง นะครับ เรามีเรามีอยู่บนฝั่งกันนะครับ
ครูดอนนะครับเป็นหัวหน้าทีม safety เดี๋ยวครูดอนจะแนะนำนะฮะแล้วก็จะแนะนำเรื่องทำอย่างไรให้ปลอดภัย
ไล่ปล่อยเรือครับลงครับ ครับ ทยอยนะครับ อรอบต่อไปก็เรือปั่นครับทริปอยู่กลางทะเลกันนะครับ โดยรอบเลย นะครับ ต่างหาหาเหยื่อก่อนแล้วก็ค่อยไปตกปลา <laughs> ผมกำลังลากปลาอยู่ครับลากปลาไหลเหมือนเดิม ที่หาด อี โอ ดี ครับ สัตหีบ ครับเจอเพื่อนครับ ลากมาเหมือนกันลากปลามาเหมือนกันคู่กันครับ ทยอยกันตกไปเรื่อยๆครับกระจายกันไปครับ ในหาด อี โอ ดี มีหลายหมายครับ ครับ พอได้อยู่ครับ ครับ เดี๋ยวดูครับปลาอะไร ปลาแดงอีกแล้วตัวที่สามนะครับปลาแดง ครับ อุ้ย มาครับมาครับ มาครับ โอ้ปลาแดง ไซส์สวยมากเลยอ่ะ ครับเพื่อนๆลอยลำตกกันครับ เพื่อไปชิงรางวัลกัน ได้ลูกปลาสากขึ้นมานะครับ แต่พ่อแม่ไม่ยอมกินเลย พยายามกันอยู่พักใหญ่ครับ เริ่มเข้าฝั่งกันครับ เพราะต้องชั่งปลาก่อนบ่ายสามโมงครับ
โอ้โหครับ ไอ้ปลายืมเนี่ยแม่งจะหล่อเสมอแม่งจะหล่อกว่าเจ้าของด้วยเวลาถ่ายเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรแล้วผมเห็นมาเยอะแล้วเนาะ เนี่ยดูดิเวลาถ่ายมันจะหล่อกว่าเจ้าของอ่ะแบบ เออว่า
โอ้ยเล็กได้เพียบเลยโอ้สละใหญ่
อืม
อุ้ยบึกมาแล้วว่าบึกตัวนี้บึกกระดองด้วยเว้ยเฮ้ยดูดิ
สามสองสี่สองเจ็ด
บึกกระดองใหญ่ด้วยนะใช่ป่ะ
ครับเริ่มอีกสองตัวครับ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เริ่มอีกสองตัวครับ
นั้นนั้นเล้งไปไหนวะมันเล้งบอกเมื่อกี้กูดึงแทบตายอะเนี่ยดูดิเจอตัวนี้ทีเดียวเนี่ย
ต่อต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับหยุดเวลาแล้วต่อแถวนะครับไม่ต้องรีบ
ตัวนี้ยังไม่ต้องดึงเลยอ่ะมา ไม่ยังไม่ดึงก็กินแล้วอ่ะ ครับหรือจะถืออย่างนี้ก็ใหญ่เอียงเอียงเอาหัวลงหัวลงมานิดนึง อ่านิ้วเกี่ยวตัวไว้ไม่ให้มันลื่น
น้าแมนครับน้าแมน
ทางนี้ค่ะนะหนึ่ง
ปลาที่เข้าประกวดได้ครับ นี่ครับช่างช่างกันปลารวมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ช่างเลยปลารวม ไป
รวม
เออ
ศูนย์จุดแปดสอง
แปดขีดกว่า
ขาดฟาวนะขาดฟาวนะสี่สิบเอ็ดเซนนะฮะ สี่สิบเอ็ดเซนได้ครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะจ๊ะ
อุ้ยตัวนี้
สี่สิบสามนำสี่สิบเอ็ดเซน
ตัวนี้นี่ลำตัวสั้นนะครับสั้นอวบนะครับแต่ไอ้นี่ไอ้นั่นยาว นะฮะ หนวดยาวใช่ไหม
ต่อเลยไหมจ๊ะ
ชิบหายแล้วที่วางตรงนี้เลยครับวางไปเลยครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ไม้วัดเรามันจะพอไหมเนี่ยฮะ
เกินฟุตแล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเช็ดได้ครับ
โอ้ยหัวเป็นหัว
ไม่รู้ว่าถ้าเลอะปุ๊บถูกย่างเลยอ่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
คุณเหล็กมีต่อปะ
โอ้โหสุดสุดอะหกสิบอะ ยืดได้อีกอะพี่
เฮ้ย
หลังยืดได้อีกอะนี่ไม่ต้องยืดยืดได้อีก
นะ นะดึงเดี๋ยวผมกะให้
ยืดได้อีกอะ ดีเลย
หกสิบเซนพอดีเลยครับ หกสิบเซนพอดีเลย
สาม ห้าสี่ ห้าสี่ ห้าสี่
ห้าเจ็ด
ไม่ได้นี่หลุดแล้ว ไม่ทันนะคะไม่ทันเพราะว่ายาวสุดตอนนี้คือหกสิบสองแจ็คนะคะได้รางวัลหมึกใหญ่หกสิบสองเซนนะคะดึงยังไงไม่รู้ยาวทะลุไม้บรรทัดไปเลยค่ะ และนะคะรางวัลต่อจากนี้ไปคือรางวัลปลาใหญ่นะคะ
ปลาใหญ่นี่เป็นรางวัลที่แบบปีนี้เพิ่งจะมีครั้งแรกนะ
ใช่เพราะว่าทุกทุกครั้งที่ผ่านมาไม่มี
ไม่เราไม่ได้ให้
เรามีรางวัลให้แต่ไม่มีคนได้
อ่า
เราต้องเอาไปจับฉลากทุกรอบเลยแต่รอบนี้มีคนเข้าชิงเป็นสิบ
เออใช่แต่ได้คนเดียวนี่แหละ
เออ แต่ว่าหนึ่งโล up หมดนะแต่ว่ามีคนนี้คนเดียวที่ทะลุมาสี่โลกว่าสี่โลสี่สิบเอ็ด กรัมนะคะเป็นปลาสละนะคะคุณปริญญาศรีภูมิค่ะ number สี่สิบหกเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับขอเสียงปรบมือครับโอ้โหนี่
อันนี้นะคะ อันนี้บริษัทเอ่อบริษัทมอกโกลี่นะคะวันนี้ไม่ได้มาแต่ว่าให้คุณปกป้องเป็นตัวแทนมอบแล้วก็ฮันนะคะซูซูกินะคะ
อันนี้มอบวันนี้เป็นลอกอะไรนะ
อันนี้โอ้โหลอกตกหมึกนะคะเซ็ตอันนี้ลอกตกปลาใหญ่นะคะ
ตกปลาใหญ่ใช่ปะใช่น่าจะเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นคาซิตัสนะถ้าจะไม่ผิดเออนะฮะ
ใช่ชิมโดคาซิตาร์เอ็มจีแอล นะคะตัวนี้แล้วรามูลค่า ห้าพัน กว่าบาทเลยนะ
อืมฮะแล้วรวมรวมสวิงอีกฮะ
โอ้ ใช่แล้วก็สวิงของ โอ ทู พัท นะคะอันนี้แพงเหมือนกัน
ครับ น้องครับพี่น้องครับนะ
มูลค่าทั้งเซ็ตเนี่ยค่ะเกือบหมื่นแล้ว
นะสวิงวางดีๆครับเดี๋ยวสวิงกิ้งวางพอมพลำพอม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 
อ่ะมาแล้วครับ
หมายเลข
สามสิบหกคุณสัมพันธ์ร่วมสกุล
เฮ้
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
อยู่ไหมครับ
ย
มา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 ออกมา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 
มา
อะ
โอ้โห
โอ้โห มูลค่าตัวนี้กว่า แปดพัน เลยนะคะ
พี่สัมพันธ์นี่วันนี้ยืนกินปลาเต็กเล้งดิบอยู่กับผมใช่ไหมฮะพี่ใช่ไหมครับพี่ เต็กเล้ง เหรอฮะอ๋อผมจะบอกว่าคำแรกติดใจคำต่อไปติดเตียงนะพี่บอกให้
จะทำการมอบยังไงดีครับ
นั่นแหละครับยืนยืน
พี่คะเวลาจะมอบเรือเนี่ยเขาให้ใช้เขาให้ใช้แค่นี้ค่ะนิ้วนิ้วเดียวยก
อันนี้ครับ อย่างน้อยไม้พายถือไว้ในมือครับ
อ่านี่แหละ
เรือลำนี้เป็นของพี่แล้วครับ
โอ้ย
ครับ
ได้ได้ขาตั้งด้วยไหมคะพี่เขาถาม
จัดไปครับ
จัดไปเอ
จัดไป เฮ้ยนี่น้าเขี่ยขึ้นว่าน้าเขี่ยขึ้นว่าได้เวทีด้วยไหม
เอ่อ พี่ ในต้นเป็ดอบนะ
ได้เวทีด้วยไหม
พี่ พี่หนูให้หมื่นหนึ่ง
อืม
ไม่ขาย
เฮ้ยหมื่นห้า
สองหมื่น
หมื่นห้าหมื่นห้า เฮ้ยประมูลประมูล
ไม่ขาย
สองหมื่นสองหมื่นแล้วสองหมื่นเข้ามาเข้ามาสามหมื่น ห้าร้อยอืมชีกชีกกูนี่แบบโอ้โหชีกอืม
อ่ะคุณป้องมีอะไรจะบอก นิดนึงไหมคะบอกเพื่อนๆเอ่อ Feelfree Family ของเราหน่อยไหม
คืออย่างนี้นะครับก็ดีใจกับน้าต้นด้วยนะครับ ก็ติดตาม Facebook แกอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อยากเห็นเรือลำนี้ไปวิ่งในน้ำนะครับ โดยแกเป็นคนนั่งนะครับ ไม่ใช่ว่าหลังงานหลังงานโดนประมูลไปแล้ว
ไปอยู่ ไปอยู่หน้าประมูล
อยู่หน้าประมูลไม่ได้นะครับ
ไม่หรอกแล้วต้นเขาไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ
ไม่แล้วที่สำคัญคือถ้าไปประมูลที่ไหนนะจะบอกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับโอ้ยแล้วต้น
จะบอกว่าเขารู้นะเพราะอันนี้คือพิเศษสุดๆยัง
พิเศษสุดๆครับ
ยอด
ไม่มี
ผมยังไม่ได้ขายใครมาก่อนนะครับ
เออ อ่ะ
แล้วต้นไม่ใช่คนแบบนั้นนะฮะ แล้วต้นเป็นคนแบบนั้น
จบได้แต่สองหมื่นแล้ว
ยังไงก็ดีใจกับน้าต้นด้วยนะครับ
อ่ะเพื่อนๆช่วย
นะครับโอเคนะครับ
ปรบมือด้วยค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เพื่อนๆที่ผ่านไปสามย่านนะไปแกลงแล้วก็ไปอุดหนุนน้าต้นเขาหน่อยนะ นะครับเพราะน้าต้นเนี่ยถ้าไปพรุ่งนี้เขาเลี้ยงเลยนะเว้ยบอกให้เขาเลี้ยงเลยนะเว้ยข้าวหน้าเป็ดเนี่ย ไปเปล่า อ้าวอ้าวชิบหายแล้ว
ไม่ถามกูสักคำว่าทำอะไร อ่ะ เอาความรู้สึกวันนี้นิดนึงค่ะขอความรู้สึกนิดนึง
โอ้ดีใจมากครับ แล้วก็คิดว่าฟุกมากๆเลย
ฟุกมากๆด้วย
เพราะว่าครั้งที่แล้วผมก็ได้รอกสเตลล่า
โอ้โห
ที่หาดวันบีชนะครับ
วันบี
โอ้อันนี้ผม
ไม่เขาเรียกว่าแข่งอะไรนะแข่งอะไรแข่งได้นะ
แข่งแข่งแข่งอะไรนะแข่งแข่งเรือแข่งพายแข่งได้
แข่ง อะไรยังไงต่อคะ
ขายให้นาเล้ง
เออ ขายให้นั่นเลย
นาเล้งต่อผมเนี่ยห้าหกพันเลยครับ
โอ้โห ใจดำมากเลยต่อสเตลล่าห้าหกพันดูดิ อ่ะยังไงต่อ
อ๋อไม่มีอะไรครับสนุกมากครับกับ feelfree แล้วก็ชื่นชอบมากครับตั้งแต่จับเรือแล้วก็ สามารถเอาคนเดียวลงทะเลได้ control คนเดียวได้ครับ เพราะเวลาเรานัดเพื่อนบางทีเวลามันไม่ตรงกัน เราไปคนเดียวได้แล้วก็ใช้เวลากับตัวเองได้เยอะขึ้นครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
และ ความรู้สึกกับเพื่อนร่วมงาน
รักทุกคนครับ
โอ้ยรักทุกคนเลย
พี่แอน
ฮะ
ผมขอถามเพื่อนๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าคราวหน้าเราจัดแบบสัญจรเนี่ยเพื่อนๆอยากไปกันไหม ไปไหมครับ ไปใช่ไหม แล้วถ้างานใหญ่จะพลาดหรือเปล่า เฮ้ยไม่น่าพลาดนะ
ทำไมเสียงทำไมเสียงขาดขาดหายหายอ่ะ
ทำไมเสียงขาดหายเสียงไม่ชัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยของแจกก็อยู่ใช่ไหมของแจก เออ
อ่ะเดี๋ยวเราตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วเนอะมันก็ค่อนข้างดึกแล้ว
วันที่สิบสองอ่า จบทริปสำหรับอ่าคายัคตกปลาแล้วก็แคมปิ้งนะครับ ของ feelfree นะฮะ นี่ครับเราชาวคายัค feelfree ฮะ นอนกันกลางเต็นท์วันนี้ก็เก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันครับ ผมว่าเอาเรือขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ครับ เอาไว้เจอกันทริปหน้าครับผม